สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า วันนี้มาพบมาพบกับ Nokeang อีกแล้ว โอ้โหวันนี้ลูกค้ารุมตั้งแต่ลูกค้าโทรมาตั้งแต่ยังไม่ได้เปิดร้านตั้งแต่บ่ายโมงกว่าๆไม่ได้รับโทรศัพท์จ้ะบ่ายสองปุ๊บโทรมาปั๊บยืนอยู่หน้าวงเปิดปุ๊บสั่งปั๊บเลยยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย เพิ่งว่างเพิ่งได้ว่างถ่ายวิดีโอพี่เพียมาสวัสดีก่อนลูก มาสวัสดีก่อนมาสวัสดีก่อน สวัสดีค่ะพี่เพียคนสวย หลานสาวทำงานจะศุกร์เสาร์อาทิตย์ เพราะว่าเขาไปโรงเรียนแต่ถ้าวันปกติถ้าเราต้องการผู้ช่วยก็ ก็จะโทรเข้ามาเป็นบางบางครั้ง แต่ส่วนมากเขาเลิกเรียนตัวเองเลิกเรียนกี่โมงวันปกติ
สวัสดีอะ
เออเขาเลิกบ่ายสามโมงครึ่งกว่าเขาจะกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากว่าจะกินข้าวบางทีเขาก็ไม่ทันเพราะว่าลูกค้ามีแค่ช่วงบ่ายสามโมงครึ่งสี่โมงอะไรเงี้ยก็ก็ไม่ได้ตามเขามา แต่วันศุกร์วันศุกร์ตัวเองเลิกกี่โมง
สวัสดี
อ่าวันศุกร์เออเลิกอ่าบ่ายโมงสี่สิบห้าเขาก็จะกลับไปกินข้าวเปลี่ยนเสื้อผ้ากลับมาเขาก็จะมาทันเขาจะมาทำประมาณบ่ายสามโมงนั่นแหละเขาทำอ่ะศุกร์เสาร์อาทิตย์เว้นอาทิตย์หุงข้าวไว้สองหม้อเมื่อกี้เกือบไม่ทันปัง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 เนาะพี่เบียร์เนาะโอ้โหเทข้าวแทบไม่ทันเลยเอ่อรายงานข่าวนะทุกคนเสาร์อาทิตย์นี้ โดยเฉพาะวันอาทิตย์เนี้ยพายุจะเข้าอีกแล้วนึกว่าจะหมดหน้าพายุแล้วนะ คือน้องยังเก็บรองเท้าที่ใส่ใน winter หมดแล้ว คิดว่าสี่ห้าองศาแล้วคิดว่าหิมะจะไม่ตกแล้ว เพราะตอนกลางวันมันมันแปดเก้าองศาพอตอนกลางคืนมันมันสองสามองศาเออหิมะคงไม่ตกแล้วแหละ ก็เก็บรองเท้า winter ของลูกเลย ของสามีของตัวเองก็เก็บ อ้าวรายงานข่าวจ้ะเสาร์อาทิตย์นี้พายุหิมะจะเข้าอีกแล้ว ทั้งฝนทั้งหิมะ แล้วก็อาทิตย์หน้า หิมะทั้งอาทิตย์เลย ต้องอยู่ประเทศนอร์เวย์ต้องเช็คอากาศทุกวัน และเขารายมารายงานแม่นมากนะทุกคนนะ ถ้าเขาบอกว่าฝนจะตกกี่เปอร์เซ็นต์แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ตกจริงๆอ้าวมาแล้วมาแล้วอะไรอะ เฮลิคอปเตอร์อะไรวันนี้อะไรวันนี้อะไรก็ไม่รู้ ทั้งเฮลิคอปเตอร์ทั้งอะไรไม่รู้เหมือนเขาขนคนมาหรือเปล่าไม่รู้ลงเต็มเลยตุ้มตุ้มตุ้มตั้งนานนาน นานมากเสียงนานมากเลย พี่เพียมีคนหนึ่งบอกว่าตัวเองสวยไม่ต้องมาขายกับข้าวและ น้าก็จะให้มาขายแต่กับข้าวให้พี่เพียไปเล่นหนังเลยบอกไปเป็น skuespiller เลยไม่ต้องมาขายกับข้าวช่วยนะแล้วว่างี้น้าก็จะให้หลานมาขายแต่กับข้าวหลานสวยๆบอกเขาบอกว่าให้ให้บอกหลานด้วยนะว่างี้ <laughs> บอกให้แล้วนะจ๊ะว่าเขาสวย <laughs> ให้เขาไปทำให้เขาไปเล่นหนังเลยไม่ต้องให้เขามา ขายของแล้วน้าก็บอกแต่เด็กที่นี่เก่งทุกคน เด็กที่นี่เก่งทุกคนเด็กที่นี่อ่ะเขาจะฝึกเด็กให้ทำงานตั้งแต่สิบสี่ลูกสาวตอนนี้สิบสาม เพิ่งเต็มสิบสามไปเมื่อเดือนธันวาเนี่ย ก็จะเอาไอ้หน้าร้อนเนี่ยเขายังไม่เต็มสิบสี่หน้าร้อนจะเอามาฝึกงานที่ที่ฟู้ดทรัค Nokeang แล้วแหละ เพราะว่า คือต้องหัดให้ทำงานตั้งแต่เด็กๆเขาจะได้รู้คุณค่าของเงินพี่พี่เพียก็มาทำตั้งแต่สิบสี่เนาะยุทธเนาะ
Ja.
พี่เพียก็เริ่มมาฝึกงานตั้งแต่สิบสี่พอสิบห้าเขาก็มาทำเต็มตัวแล้วเก่งมาก
Jeg bruker bytte på hvordan jeg bruker. Jeg kan vise deg.
อะไร เจนนิเฟอร์โรเปสเหรอ
Nei.
<laughs> น้ำหอมอะไรเชโลเหรอ
Nei.
เชโลอ้าวมาทำไมสารมี ฮะ
Jeg har vært og handla.
ก็ดีเลยฮะ
Så
ฮะ
hun der dattera di vil ha ræ...
ฮะ ฮะ
Ha
ฮะสารมีสิให้
Vil ha, vil ha reker.
โอ้
Gong.
กุ้ง
Ja.
ฮัสกันเขาไปทำอะไรว่าเขาเออฮัสกันฮงรุกกินกุ้ง
Hun skal lage Det her skal jeg fikk melding om.
โอ้ไม่ไปกุ้งเนี่ยกุ้ง Hvor mange stykker?
Ti.
Mm.
Jeg skal lage det her.
Hei, hei, Tintin Temat. Hei, hei, Tintin Temat.
Å, jeg har sett det der.
Ja, det er det jeg får, vil få servert.
Ja. Enผัดไทย Kylling. Ja. Ja, ikke peanøtt. Enผัดไทยmed kylling.
Ha det.
Det var det. ผัดกระเพรา <laughs> ฮะผัดกระเพรา kylling uten paprika. อืม Seks kylling syv med ris og salat. Ja. En ต้มข่าไก่ Ja. Og så eh, pad thai med kylling uten nøtter. Tre vårruller med kylling òg, eller?
Heia.
Ja, fordi vi har eh, så lite kylling.
Ja.
Ja, også, ja. Og så nummer åtte med kylling uten paprika.
Det er fire hundre og tjue.
Og seks eh, kylling syv med ris og salat og ต้มข่าไก่ Mm. Cirka tjue minutter.
Ja, vær så god.
Takk. Ha det.
Ha det. God helg. Heia.
Hei, hei, bare du.
Ja. Seks vårruller og det jeg ikke kan navnet på.
Takk for
Ja.
Ja.
<laughs> Så bra du skjønte meg med en gang.
<laughs> Ja, det er mange som kan ikke uttale.
Nei, og så
Akkurat sammen som vi ikke kan uttale noe som norske ord.
Ja, ikke sant?
Mm.
Og så føler jeg meg så teit fordi at jeg vet at ikke jeg klarer å si det, og så bare nei, og så blir det bare enda teitere for hver gang jeg prøver.
Nei da, nei da. Nei da. Ja, men det sier si bare nummer.
Ja. Det er det jeg gjør.
<laughs> Mange som ikke klarer å si ผัดกระเพรา men de sier nummer.
Ja.
Sammen som พะแนง De sier พะแนง
Hæ?
nummer femten.
Ja.
Mange som ikke klarer å si pan, pa, de sier พะนังพะนังog sånn. Så heller si nummer femten, så vet vi. Jeg har tatt bort eh, vinterklær. Jeg har vasket den. Og så eh, vintersko, de som er for, de som er for små, så tar det bort. Men det melder i neste uke at det blir snø.
Ja. Ja, det er håpløst det her. Det er bare å vente.
Mm. Jeg tror det vi er ferdig med snø.
Nei.
<laughs>
Ikke før i Ikke før i mai.
Før syttende mai. <laughs> Fordi jeg husker noen syttende mai, det var, det var snø.
Ja.
Mm.
Men i fjor på syttende mai, da var det fint vær.
Ja, ja, det bruker å være regn hvert år.
Da var det skikkelig godt.
Ja, i fjor det var skikkelig fin vær.
Vi trenger ikke å ta saus. Ikke ta saus. Vi har så mye hjemme, ja.
Ja, bra, bra, sparer vi. <laughs>
Ja, ja, men det blir bare kasta hjemme.
Ja, ikke sant?
Hvis det blir stående for lenge.
Mm, ja.
Det blir to hundre og seksti.
Ja, der.
Ja, vær så god.
Takk skal dere ha. God helg!
God helg! Ha det!
Hei.
Vi har svin också.
Nei. Ja. Ta seks ja. Ta seks ja. Ja.
Ja.
Ja.
Ok.
Ja.
Ha det. Heia.
Der, vær så god.
Takk for det. Ha det bra.
Ha det. Heia.
Jeg skulle hente en grønn curry og en
Paneng.
ja.
Ni tre hundre og tretti. Der, vær så god.
Tusen takk.
Ha det.
Ha det.
วันศุกร์จะวันศุกร์น้ำมันลงทุกคน นี่น้ำมันลง เนี่ยจากยี่สิบสามหรือยี่สิบเอ็ดจุดห้ารถเยอะมาก วันนี้เยอะเนาะพี่เบียร์เนาะ รถมาเติมน้ำมันเยอะเลย เนี่ย เนี่ย รถเยอะมาก เข้าออกเข้าออกทั้งวันเลยวันเนี้ย
Hva skal du?
Heia.
En sånn paneng med kylling, og så en sånn Pad thai. Er ikke det en slags nudler også i det?
Ja, og så kan du velge kjøtt med kylling.
Jeg vil ha jeg vil ha
Scampi med nøtter på.
Ja.
Ja. Ni tre hundre og ni.
Skal bare betale det nå.
Ja. Sånn, tusen takk. Tar cirka et kvarter.
Et kvarter, ja.
Ja. Paneng med kylling og pad thai med scampi.
จะเข้าใจไหมล่ะ ลูกค้าเมื่อกี้มาตอนกลางวันแล้วรอบนึง แล้วเขาบอกว่าอ่าต้องรอนานไหมสั่งกับข้าวอ่ะ เราก็บอกว่า ยี่สิบห้า นาที ฉันรอไม่ได้หรอก ยี่สิบห้า นาที เขาก็ไปเลยรีบไปเลย กลับมาใหม่เนี่ยวันนี้ <laughs> ตอนนี้กลับมาใหม่ เอ้ยลูกค้าเนี่ย เราจะลัดคิวให้ก็ไม่ได้
No, I ordered on the phone.
Hello. Yeah. Uh, do you want the peanuts on top of the
อ๋อคนนี้
Uh, yes.
papaya? Yeah.
คนนี้ ครอบครัวนี้ มาจากนั่น
Uh, seven hundred and seventy-eight.
เขามีลูกแล้ว ใส่สองถุงสิลูกมันจะลูกแตกๆแม่เอาวางให้แม่เอาถุงวางไว้ให้อยู่แต่มันร่วงแตกๆแต่ได้ถุงมันไม่ค่อยคม
Sånn, vær så god. Ha det.
ผิดคาดผิดคาดคนนี้มีลูกแล้ว ไม่มีลูกแล้ว นึกว่าทหารอเมริกันมาซื้อพูดอังกฤษ มันก็จะมีอังกฤษอยู่ไม่กี่คนคนนี้คนนี้ก็มีลูกแล้ว ทหารถ้าทหารอเมริกันมานะแถมโปเปียให้เยอะๆนะ <laughs> แต่อันนี้มีลูกแล้วไม่แถม <laughs> อันนี้ปอเปี๊ยะสำหรับยี่สิบสี่คนนะทุกคนอันนี้ อันนี้นะเป็นแพง อันนี้อ่ะ อันนี้แกงเผ็ดจ้ะ แล้วก็ให้ข้าวเข้าไปสองหม้อ
Fem hundre. Ah,
อันนี้อันนี้พี่สาวนกเอี้ยงนะทุกคน <laughs> อันนี้พี่สาวไอ้ที่ลูกเขาที่ว่าสวยๆนะลูกคนนี้ไม่ใช่ลูกนกเอี้ยงนะลูกนกเอี้ยงสวยกว่านั้น <laughs> ไม่ใช่ เดี๋ยวถ้านกเอี้ยงมีโอกาสนกเอี้ยงจะมาถ่ายพี่สาวกับเล็กนะ <laughs> แต่วันนี้ไปก่อนแล้วจะเอา catering มาส่งไปก่อนแล้ว อ่ะเดี๋ยวมา รายงานข่าวมาคุยเกี่ยวกับ สงครามของ ยูเครนกับรัสเซียนะคะ วันนี้ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดแล้วมีรายงานข่าวว่า ประเทศนอร์เวย์จะรับผู้อพยพลี้ภัยมาจาก ประ ประเทศมอลโดวา มอลโดวาเป็นประเทศที่ยากจนแล้วก็ใกล้เคียงเป็นประเทศเพื่อนบ้านของประเทศยูเครน ดังนั้นคือ คนอพยพออกไปประเทศนี้ก็เยอะ แล้วก็มี ประชากรยูเครนอพยพไป ประเทศโปแลนด์ตั้งหนึ่งล้านเก้าแสนคนนะทุกคน แล้วก็ประเทศนอร์เวย์จะรับจะรับเอ่อ เอ่อ ช่วยเหลือ จากประเทศมอลโดวาจำนวน สองพันห้าร้อย คน แล้วก็ สิทธิพิเศษของผู้อพยพที่จะอพยพเข้ามาในนอร์เวย์นะคะ ทุกคนก็คือสามารถอยู่ในประเทศนอร์เวย์ได้ถึง สาม ปี โดยที่ไม่ต้องมีวีซ่าและก็ไม่ต้องมีอะไรเลย แต่ว่าทางการรัฐบาลของนอร์เวย์ไม่อนุญาตให้ บุคคลทั่วไปที่จะรับผู้ลี้ภัยเข้ามา รับผู้ลี้ภัยเข้ามาอยู่ในความคุ้มครองหรือว่าช่วยเหลือโดยที่เขาไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ ทุกคนต้องให้เขาลงทะเบียนแล้วก็ผ่านตามขั้นตอนทุกอย่าง นะทุกคนนึกยังเห็นเพื่อนคนหนึ่งพี่คนหนึ่งโพสต์ Facebook ว่า ทางอำเภอถาม ถามไปยังบ้านของเขาว่าเขาสามารถปล่อยเช่า คือเขาเสนอให้ว่าให้ปล่อยเช่า แม่ลูกคู่หนึ่ง ที่มาจากยูเครนแล้วทางอำเภอรัฐบาลเขาจะจ่ายค่าเช่าให้ดีด้วยนะทุกคน แล้วก็เขาประมาณเดือนหนึ่งก็สี่ห้าหมื่นโครนเพราะเขานับเป็นหัว นับเป็นรายหัวหัวบุคคลเพื่อนพี่คนนั้นก็เออไม่แน่ใจว่าจะจะจะตัดสินใจรับ รับ เออเข้าไปอยู่ในบ้านก็ปล่อยเช่าไหมแต่อันนี้เขาไม่ได้รับโดยที่เขาไม่ได้รู้เรื่องเขาเขาไม่ได้รับโดยที่แบบ เขารับมาเองนะทุกคนแต่ว่าทางรัฐบาลทางอำเภอได้ติดต่อเขาไปพี่เขาอยู่เกาะเกาะเล็กๆส่วนมากเขาจะไม่เขาจะเขาจะรับทางรัฐบาลจะเอา ผู้ลี้ภัยอ่ะผู้ลี้ภัยผู้อพยพเนี่ยเขาไม่ได้เอามาไว้ในเมืองใหญ่ๆนะทุกคน อันนี้คือนึกยังไม่รู้นะแต่เขาจะไปไว้ในเกาะแล้วก็เมืองเล็กๆที่เงียบสงบที่คนไม่เยอะ ถ้าเมืองใหญ่ๆเนี่ยเราจะเขาจะไม่เอาไปเลยและเราก็จะไม่รู้ด้วย ว่า นี่คือผู้อพยพหรืออะไรเขาจะแบบคล้ายๆเขาจะทำเป็นความลับอะแล้วเขาก็จะไม่ให้ไปอยู่ไปไว้ในเมืองใหญ่ๆ เมืองใหญ่ๆเขาจะไม่ไปไว้เลยเขาจะไปไว้ในเกาะแล้วก็เมืองเล็กๆที่ไม่ค่อยมีคน แล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นความลับน่ะว่าเขาจะติดต่อเฉพาะบ้านที่ให้เช่าเขาจะติดต่อเฉพาะคนคนนั้นเขาจะไม่แบบเป่าประกาศว่าเอ้ยมีผู้อพยพมามาอยู่บ้านหลังนี้หลังนี้หลังนี้นะ อันแหละวันนี้ราคาน้ำมันเยอะมากไอ้ราคานะคนเติมน้ำมันเยอะมากราคาน้ำมันลงทุกคน แล้วก็ เดี๋ยว มีข่าวต่อ ก็โดยรวมแล้วประเทศนอร์เวย์จะได้รับ ช่วยจะจะช่วยเหลือผู้ลี้ภัยชาวยูเครนอยู่ประมาณ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ คนในช่วงนี้นะทุกคนในช่วงนี้ ไม่รวมช่วงหลังจากนี้คือในช่วงเดือนมีนานี้ก็ประมาณ ห้าร้อย ห้าพันสองร้อยห้าสิบ คน เพราะว่าไหนจะต้องมีคือเขาจะช่วยคนที่ต้องการรักษาพยาบาลด้วยนะทุกคน แล้วก็ญาติด้วยสมมุติว่า เราเป็นแม่มาจากยูเครน แล้วเขารับผู้ลี้ภัยมาจากยูเครนเขาก็ต้องเอาลูกเอาพ่อเอาครอบครัวเขามาด้วยเอาปู่ย่าตายายเข้ามาด้วย นั่นก็คือรวมหมดแล้วทั้งและก็ผู้รักษาพยาบาล ผู้ที่ต้องการรักษาพยาบาลฉุกเฉิน รวมหมดแล้วก็คือ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ คนในช่วงเดือนมีนานี้นะ แล้วก็ ส่วนการยื่นขอลี้ภัยที่ Nokeang เคยรายงานไปแล้วว่ามีเจ็ดร้อยกว่าคน แต่ว่าเพิ่มขึ้นมาอีกทุกคน มีพลเมืองของเมืองพลเมืองของยูเครน ได้ยื่นขอลี้ภัยในประเทศนอร์เวย์ตั้งแต่ตั้งแต่เดือน เดือนกุมภาจนถึง วันที่ สิบเจ็ดนี้ สิบเจ็ด มีนานี้ก็ประมาณ สองพันหกร้อยสามสิบเจ็ด สามสิบเอ็ด คนแล้วทุกคน แต่ว่าเขาคาดการณ์ว่าอาจจะมีมากถึง อันนี้คือเขายื่นนะ ได้ยื่นขอลี้ภัยเนี่ย สองพันหกร้อยสามสิบเอ็ด คน แต่ว่า เขาคาดการณ์ทางรัฐบาลคาดการณ์ว่าอาจจะมากถึง สามหมื่น ถึง สามหมื่นห้าพัน คน คือในช่วงในช่วงเดือนมีนานี่นะเขาทุกคนทุกคน แล้วที่อ่ายังยังไม่จบนะทุกคนเรื่องที่ว่าที่ตั้งอ่ะที่ตั้งของร้านน่ะหาที่ตั้งของร้านน่ะทำเลอ่ะเดี๋ยว Nokeang มาต่อในคลิปหน้าวันนี้โคตรเหนื่อยเลยอ่ะเดี๋ยวมาเล่าเรื่องตลกเรื่องตลกตลกสนุกสนุกให้ฟัง <coughs> อ่ะ น้องเขย น้องเขยอยู่ดรัมแมน อ่าน้องน้องเขยอยู่ดรัมแมนเขาเป็นนักยกน้ำหนักนะทุกคนเขาเคยเป็นนักยกน้ำหนัก ไม่ใช่เพาะกายนะแต่เป็นนักยกน้ำหนัก ยกน้ำหนักเขาก็มีรางวัลของเขานะ เดี๋ยวถ้าเจอเขาได้จะให้เขาเล่าให้ฟังว่าเขาได้ที่เท่าไหร่ มีวันหนึ่ง แล้วน้องเขย คือน้องเขยกับน้องสาวอ่ะเขาก็เปิดฟู้ดทรัคเหมือนกันทุกคนอยู่เมืองดรัมแมนอ่ะแล้วพอเขาเปิดฟู้ดทรัคนี่ประเทศนอร์เวย์ถ้าเราจะทิ้งอุปกรณ์อะไรที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าของอะไรอย่างอย่างบ้าน Nokeang นะอย่างที่เมือง Nokeang บูเดอร์เนี่ยสมมติว่าเราจะทิ้งโซฟา เราจะทิ้งเราจะเอาไปทิ้งตรงที่ทิ้งขยะไม่ได้นะทุกคนที่โดยที่ไม่ต้องเสียตังค์ เราไปได้แต่เราต้องเสียตังค์ คือประมาณสองร้อย สามร้อยแล้วแต่เขาชั่งน้ำหนักจะทิ้งอะไรจะทิ้ง ตู้เย็นตู้อะไรก็ก็มีที่ทิ้งของเขา อ่าแล้วทีนี้ แล้วอ่ามันมันอย่างทำฟู้ดทรัคแล้วไปตามเขาไอมีช่วงหนึ่งที่น้องสาวไปตามงาน Nokeang ก็ไปขายช่วยด้วยแล้วทีนี้ แล้วทางคนที่เขาจะทิ้งตู้เย็น ตู้ฟิตอะไรเงี้ยเขาก็ประกาศว่าให้ฟรีใครอยากได้มายกเอานะเขาก็บอกงี้โอเคน้องสาวกับน้องเขยก็เออเออเออของฟรีเนาะก็ไปยกเอาเพราะว่าเราก็ไม่ต้องซื้อแล้วก็เอามาใช้ใน เอามาวางไว้ที่บ้านใช้ในฟู้ดทรัคเอาไว้ใส่ใส่ผักใส่อะไรเงี้ยก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แต่ของคือเขาใช้แล้วนะทุกคนแล้วทีนี้ก็ไปยกเอามาพอยกเอามาก็ เอามาเสียบที่บ้าน แล้วบ้านเขาอะสองชั้น บ้านเขามีสี่ชั้นแต่เขาเอาตู้เย็นไว้ชั้นที่สอง แล้วทีนี้คือยังไม่นานน่ะไม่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 น่าจะถึงอาทิตย์น่ะ สักพักหนึ่งทุกคนคือตู้เย็นมันเก่าเขาถึงให้ฟรีไงทุกคน ไฟมันลุก ทั่วลุกโดนไฟมันมันแป๊ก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 มันยังไม่ลุกนะมันได้ยินเสียงเหมือนมันช็อตแล้วก็แป๊กแป๊กแป๊กแล้วทำไงทีนี้ พอแป๊กแป๊กแป๊กไฟมันมันคล้ายๆกับตู้เย็นมันจะ อ่าไฟลุกอะแล้วมันก็จะระเบิดอะทุกคนมีผู้ชายคนหนึ่งมาเติมน้ำมันมองเรื่องใหญ่เลยเฮ้ยยายคนนี้ยืนคุยพูดคนเดียวก็เป็นเหรอแล้วทีนี้เรียกน้องเคยได้ยินเสียงแป๊กแป๊กเหมือนกับไฟมันช็อตนะทุกคน คือยังไม่ทันได้ถอดปลั๊กถอดอะไรเลยน้องเขยอ่ะแกสูงร้อยเก้าสิบ แล้วแกหนักก็ประมาณเกือบร้อยโลอ่ะเออแต่แกเป็นคนมีกล้ามแกเป็นแกเคยเป็นอ่านักยกน้ำหนักมาก่อนแล้วตู้เย็นน่ะทุกคนน้องยังจะให้ดูตู้เย็นน่ะตู้เย็นสูงสองเมตรกว่านะเนี่ยเนี่ยเท่านี้สองเมตรกว่าน่ะแกทำยังไงรู้ไหม แกยกจากชั้นสองอะทุกคนคนเดียวอะ แกยกลงมาน่ะคือด้วยความที่แกคิดว่าเฮ้ยไฟมันต้องไหม้บ้านไฟมันต้องไหม้บ้านน่ะแกไม่ได้คิดว่ามันหนักไม่หนักอะ แกยกลงมายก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 ลงมาแล้วก็โยนออกไปนอกบ้านคิดดูสองชั้นบ้านสองชั้นนะทุกคน ตู้เย็นขนาดใหญ่อะยกได้ไงถ้าเป็นเราคนธรรมดาที่แบบ ไม่ได้กลัวตายไม่ได้กลัวไฟไหม้บ้านอะยกไม่ได้แต่อันนี้คือด้วยความที่เขา คือด้วยความที่เขากลัวไฟไหม้บ้านอะเขาถึงแม้เขาจะเป็นนักยกน้ำหนักมาก่อนแต่เขาก็ไม่น่าจะสามารถยก ตู้เย็นจากชั้นสองลงไปชั้นล่างได้อะทุกคนพอเขายกออกไปวางข้างล่างมันก็ไหม้เลยทุกคน นั่นแหละมันก็ไหม้แล้วก็ไอ้นั่นขึ้นมา ไหม้ไหม้ขึ้นมาแต่ก็ไม่ได้ไหม้เยอะนะทุกคนเพราะว่าเขาเขายกออกไปทัน นั่นแหละถ้าคืออันนี้คือคนที่แบบ คิดพอพอยกลงมาแล้วพอมีสติแล้วนะทุกคนพอไฟมันหยุดอ่าช็อตแล้วอ่ะตู้เย็นมันหยุดช็อตแล้วอ่ะ แต่ให้ให้เขาไปยกอีกเขายกไม่ได้เลยทุกคน ยกไม่ขึ้นเลยแค่ขยับยังไม่ยังขยับหน่อยนึงอ่ะคิดดูด้วยความกลัวเนี่ยคนเรามันกลัวมันทำได้ทุกอย่างจริงๆนั่นแหละถ้าคนไหนมีแบบ มีอุบัติมีมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นว่ายกอะไรได้เยอะได้หนักที่สุดแล้วยกได้อ่ะคอมเมนต์มาหน่อยนะทุกคนนกเอี้ยงก็อยากรู้อันนี้คือแบบมหัศจรรย์มากเลยน้องเขยอ่ะสามารถยกตู้เย็นสองเมตรกว่าได้อ่ะจากชั้นสองลงไปชั้นหนึ่งนะทุกคน <laughs> โอเคนกเอี้ยงเหนื่อยมากวันนี้เอาลืมบอกยอดวันนี้มันศุกร์ ได้หมื่นห้าพันกว่าๆถ้าเงินไทยก็ประมาณเกือบหกหมื่นนะทุกคน ก็หลานสาวมาช่วยวันนี้เหนื่อยเหนื่อย ผักอะไรก็ไม่พอก็ทั้งทำไปด้วยแล้วก็หั่นมาหั่นผักแต่ว่าผักน้องเองก็ล้างมาจากบ้านแล้วพวกบรอกโคลีพวกไอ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 แครอทหลานหั่นให้อย่าลืมนะทุกคน น้องเอียงเหนื่อยมากเลยช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปบ่อยนะทุกคนน้องเอียงเหนื่อยมากเลยแล้วหน้าร้อนหน้าร้อนเป็นอะไรที่ขายดีมาก <laughs> ก็จะไม่ค่อยมีเวลามานั่งตัดต่อคลิปเท่าไหร่จะพยายามลงให้อาทิตย์หนึ่งสองคลิปนะทุกคน อย่างน้อยๆเลยสองคลิปนั่นแหละอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกด สับตะไคร้ใส่ใบมะกรูดให้นกเอี้ยงด้วยนะ ถ้ามันมีคนดูน้อยติดตามน้อยนกเอี้ยงก็ว่านกเอี้ยงจะเลิกไปแล้วแหละเพราะว่านกเอี้ยงเหนื่อยเหนื่อยมากจนแฟนบ่นว่าเธอเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหมอะไรเงี้ย โอเคแต่ถ้ายังมีคนอยากดูคลิปนกเอี้ยงอยู่ก็ คอมเมนต์มานะทุกคนเพราะนกเอี้ยงจะได้รู้ว่ายังมีคนอยาก ดูคลิปนกเอี้ยงอยู่นกเอี้ยงก็จะทำต่อไปแต่ถ้ามันคอมเมนต์มันเงียบ แล้วมันไม่มีคนคอมเมนต์มานกเอี้ยงก็จะเริ่มแบบเริ่มจะเลิกเลิกไปแล้วแหละ แล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้าสวัสดีจ้าเหนื่อยมากเลยวันนี้เหนื่อยเหนื่อย